สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณค่ะ กลับมาพบเจอกันเป็นประจำนะคะ ทาง RMUTP Live ซึ่งเราผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ สำหรับรายการ สิบ นาทีคดีดังนะคะ เป็นรายการที่รวบรวมคดีดังๆทั่วทุกมุมโลกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมาฝากให้แฟนๆรายการได้ติดตามรับฟังกัน คุณผู้ฟังคะ คำว่าบุญคุณต้องทดแทน มีแค้นต้องชำระ คำนี้เรามักจะพูดกันติดปากอยู่เสมอ หรือถ้าดูหนังจีนหน่อยก็จะชอบพูดว่าแก้แค้นสิบปีก็ยังไม่สายใช่ไหมคะ ซึ่งเรื่องราวคดีฆาตกรรมในวันนี้ค่ะฝนนำเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่เขาแค้นฝังหุ่นมากๆนะคะ เวลาผ่านมาเป็นสิบปีแล้วค่ะ เขาก่อเหตุฆาตกรรมคนคนหนึ่ง โดยที่เขาอ้างว่ามันเป็นแค้นเก่าฝังใจ เนื่องมาจากว่าเขาโดนบูลลี่ตั้งแต่เด็กๆ แล้วมันก็เจ็บปวดมากจนวันหนึ่งเขาได้ก่อเหตุเกิดขึ้นค่ะ โดยเรื่องราวดังกล่าวนะคะ เป็นความแค้นเก็บอยู่ในอกนานสิบปีของหนุ่มสุพรรณคนหนึ่ง ที่วันนั้นเขานั่งซดเบียร์ชนแก้วกันอยู่ดีๆเนี่ยแหละค่ะ แต่จู่ๆเขาดันควัก สิบเอ็ด มอมอขึ้นมา แล้วก็จ่อยิงอดีตคู่กรณีดับดิ้นต่อหน้าภรรยาของเขา จากนั้นเขาอ้างว่าผู้ตายนั้นเคยกระทืบตนเองจนกรามหักได้รับบาดเจ็บสาหัส และเมื่อเวลาผ่านไปเนิ่นนาน เจ้ากรรมคนที่เคยกระทืบนั้นก็ไม่หยุดแซวไม่หยุดล้อไม่หยุดด้อยค่าเขาสักที จนวันนั้นมันสะกิดแผลเก่าเขาจนทำให้เขานั้นทนไม่ไหวอีกต่อไป เรื่องราวเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ เกิดขึ้นเวลาประมาณ หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีของคืนวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในขณะนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ร้อยตำรวจโทอิทธิพลจิโรปการ ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นพนักงานสอบสวนสภ.บางปลาม้าในขณะนั้นได้รับแจ้งเหตุการณ์ยิงกัน โดยมีผู้ได้รับบาดเจ็บที่ริมถนนสายมะขามล้มสังกระจาย ณ หมู่ที่สี่ ตำบลมะขามล้ม เมื่อได้รับแจ้งเหตุดังกล่าวนะคะ คุณตำรวจก็ไปรายงานให้กับผู้บังคับบัญชาทราบ และทำการตรวจสอบทางตำรวจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับการสป.บางประมารวมไปถึงฝ่ายสืบสวนและสายตรวจรถยนต์ แล้วก็มีกู้ภัยในขณะนั้นนะคะ ร่วมออกเดินทางไปณที่เกิดเหตุ พอมาถึงที่เกิดเหตุค่ะ เป็นบริเวณที่อยู่หน้าร้านขายของชำ เลขที่ เก้าสิบเอ็ดทับสิบสาม มีโต๊ะหินอ่อนอยู่โต๊ะหนึ่งค่ะ ข้างโต๊ะพบร่างคนถูกยิง ภายหลังมาทราบชื่อนั่นก็คือนายสุรเชษฐ์สิงห์ทองหรือเบนซ์ อายุของเขา สามสิบสาม ปีค่ะ ถูกยิงด้วยปืนขนาด สิบเอ็ด มม เข้าที่ศีรษะหนึ่งนัด ในขณะนั้นอาการสาหัสนอนจมกองเลือดอยู่ เจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมเนนแก้วกู้ภัยทางหลวงสุพรรณบุรีนะคะ ก็ทำการเข้าช่วยเหลือด้วยการทำ ซี พี อาร์ ปั๊มหัวใจช่วยชีวิตก่อนจะเร่งนำส่งโรงพยาบาลบางปะมา แต่สุดท้ายค่ะนายสุรเชษฐ์ก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว เสียชีวิตในเวลาต่อมาที่โรงพยาบาลบางประมานั่นเองในที่เกิดเหตุนะคะอย่างที่บอกว่าพบกองเลือดจำนวนมากนอกเหนือไปจากนั้นนะคะก็พบขวดเบียร์ขวดโซดาอาวุธปืนสิบเอ็ดมมอยู่หนึ่งกระบอกกระสุนปืนขนาดสิบเอ็ดมมเจ็ดนัดและปลอกกระสุนอีกหนึ่งปลอกตกอยู่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็ทำการเก็บรวบรวมหลักฐานทั้งหมดพร้อมกับประสานไปที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบแล้วก็เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุเอาไว้เพื่อประกอบกับสำนวนคดีหลังจากนั้นค่ะการสอบสวนก็ดำเนินการไปนายธนาคารทองเนื้อแปดอายุสามสิบสามปีหรือในแบงค์เพื่อนคนเจ็บซึ่งเป็นคนแย่งปืนนะคะก็เล่าว่าก่อนเกิดเหตุพวกตนประมาณห้าคนได้ตั้งวงกันดื่มเหล้าปกติอยู่ที่หน้าร้านขายของชำหรือขายของเบ็ดเตล็ดระหว่างนั้นค่ะมือปืนนั่นก็คือนายธรรมพรอ่อนศรีอายุสามสิบสี่ปีหรือเพื่อนๆเรียกกันว่าตามมะขามล้มซึ่งนั่งดื่มอยู่กับพวกเขาคนละฝั่งถนนได้เดินข้ามมาหาพวกของนายแบงค์ที่โต๊ะพร้อมกับกระป๋องเบียร์ขอมาชนแก้วกับนายสุรเชษฐ์จากนั้นก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปผ่านไปไม่นานค่ะนายธรรมพรวกกลับมาอีกครั้งมีการขี่จักรยานยนต์ย้อนกลับมาใหม่แล้วก็เดินเข้ามาจ่อยิงนายสุรเชษฐ์หนึ่งนัดกระสุนถูกนายสุรเชษฐ์ล้มลงโดยผู้ก่อเหตุได้หันปากกระบอกปืนมาหาตัวในแบงค์ด้วยนะคะพร้อมกับถามว่ามีปัญหาอะไรไหมในแบงค์นะคะเห็นว่าผู้ก่อเหตุมีปืนจึงไม่ได้ตอบอะไรกระทั่งได้จังหวะจึงเข้าไปแย่งปืนหลังถูกแย่งปืนผู้ก่อเหตุเห็นท่าไม่ดีก็เลยได้วิ่งหนีไปน้องที่นั่งดื่มด้วยกันก็วิ่งตามไม่ทันส่วนสาเหตุในตอนแรกนะคะคาดว่าเป็นเรื่องความแค้นส่วนตัวเนื่องจากประมาณเมื่อสิบปีก่อนที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุหรือในตามมะขามล้มค่ะรวมถึงผู้เสียชีวิตหรือนายสุรเชษฐ์ในเบนซ์เนี่ยนะคะเคยมีปัญหาขัดแย้งกันเกี่ยวกับธุรกิจมืดกระทั่งมาเจอกันอีกครั้งครั้งแรกคิดว่าทั้งคู่ปรับความเข้าใจกันแล้วและไม่มีอะไรให้น่าเป็นห่วงแต่ว่าสุดท้ายก็เกิดเหตุขึ้นอยู่ดีขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังตรวจสอบที่เกิดเหตุก็ได้รับแจ้งว่าผู้ก่อเหตุได้ไปหาพ่อที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจึงนำกำลังไปตรวจสอบแล้วก็พบกับนายธรรมพรหรือตามเข้าซึ่งในขณะนั้นตัวในตามกำลังเดินออกไปที่ประตูโรงพยาบาลจึงควบคุมตัวพร้อมแจ้งสิทธิ์เบื้องต้นให้ในตามทราบก่อนที่จะคุมตัวมาที่สภ.บางประมาการสอบสวนเริ่มต้นขึ้นนายธรรมพรหรือในตามนะคะให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุยิงนายสุรเชษฐ์จริงโดยสาเหตุนั้นเกิดจากที่ นายสุรเชษฐ์ผู้ตายเนี่ยชอบพูดจาด้อยค่าตนเองด้วยการนำเรื่องเก่าประมาณสิบปีที่แล้วว่าตัวนายสุรเชษฐ์นั้นเคยกระทืบตนเองจนกรามหักรวมไปถึงผู้ตายเคยมีปัญหาขัดแย้งกับตนเองในเรื่องธุรกิจมืดและก็มีเรื่องชกต่อยทำร้ายร่างกายกันตนถูกผู้ตายกระทืบได้รับบาดเจ็บสาหัสกรามหักฟันหักจึงแค้นฝังใจตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาซึ่งตัวในตามเองนะคะก็เคยถูกจับกุมเข้าคุกมาแล้วครั้งหนึ่งและเมื่อพ้นโทษออกมานะคะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีทำธุรกิจสุจริตขายปลาย่างตามตลาดนัดซึ่งก่อนเกิดเหตุนะคะก็มีการแวะดื่มหน้าร้านขายของชำดื่มกันดีๆอยู่กับพี่ๆหน้าร้านสะดวกซื้อส่วนเจ้าตัวผู้ตายหรือนายสุรเชษฐ์ก็ดื่มอยู่กับพวกฝั่งตรงข้ามมันมีเหตุนั่นก็คือผู้ตายนั้นได้ข้ามถนนมาหาในตามถึงที่แล้วก็พูดจาย้ำเหมือนเดิมด้อยค่าตนเองเหมือนเดิมด้วยความแค้นจึงกลับไปเอาปืนมาก่อเหตุยิงนายสุรเชษฐ์นาทีนั้นนะคะผู้ก่อเหตุหรือในตามเนี่ยไม่คิดอะไรอีกแล้วคิดว่าความตายเท่านั้นถึงจะจบปัญหาเรื่องนี้ได้สักทีจึงตัดสินใจยิงจำไม่ได้ว่ายิงไปกี่นัดด้วยซ้ำนะคะสุดท้ายแล้วคดีนี้นะคะทางตำรวจนะคะก็แจ้งข้อหาแก่นายธรรมพรในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพกพาอาวุธปืนไปในหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่รับอนุญาตนั่นเองค่ะเรื่องราวความขัดแย้งความบูลลี่เนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ดีทั้งสิ้นเรื่องนี้ฝนว่าตัวแปรสำคัญอีกอย่างหนึ่งนอกเหนือจากความแค้นสิบปีนะฝนมองว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตัวทำให้คนนั้นขาดสติไม่ยั้งคิดไม่ยั้งทำก็เป็นส่วนสำคัญด้วยโดยปกติแล้วเนี่ยจริงๆในแบงก์อาจจะทนได้แต่วันนั้นดื่มเข้าไปด้วยนะคะสติยั้งคิดก็เลยไม่มีเกิดขึ้นส่วนผู้เสียชีวิตเองนะคะก็ถ้าเป็นตามความบอกเล่านะอย่างที่บอกคนเราเนี่ยไม่ชอบถูกกันด้อยค่ายิ่งด้อยค่าต่อที่สาธารณชนนะคะยิ่งทนไม่ได้เข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็นำมาฝากให้คุณผู้ฟังรับฟังแล้วกันค่ะมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยใต้คลิปนี้ได้อย่างไรก็ตามนะคะก่อนจากกันไปใน episode นี้ฝากทุกท่านกดติดตามกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้ผลิตด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการสิบนาทีคดีดังแล้วกลับมาพบเจอกันกับฝนได้ใหม่ใน episode หน้านะคะสวัสดีค่ะ